มา เจ็บ ดาว สวย วันนี้มากับเสียโอ๊ต เฮ้ย ซอง เก็บซะหน่อย อุ้ย เหลือยี่สิบห้าคนแล้ว โคตรไว เสียงตีน เอาอุ้ย โอ้โห ไม่น่าขึ้นมาเลย สวย ชุบผมด้วยครับพี่ สวย ดาว ชุบด้วยครับพี่ สวย บายเดย์ ปั๊มยา โอ้ย ติด ปั๊มยาแป๊บ จะมีหลายตี้ ดาว ไม่ดาว แต่เจ็บ เอาเสียโอ๊ตล้ม ไม่ดาว ไม่ไหว แบบนี้ไม่ได้การละ เฮ้ย เหมือนจะวิ่งไปช่วยเพื่อน ไม่น่าใช่ เฮ้ย หลังบ้าน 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 ตาย สวยพี่สวย มาดิ ไม่โดนสักดอกเลย ปิด รออะไร วิแอร์วอลตึงเลย เอา โอ้โหย พี่ผมดาว วิ มีหลายที่เลย โอเค เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกที โอ้ย โอ้ย มีแต่ระเบิดเลย เฮ้ย เรียบร้อยฮะ เกมใหม่เช่นเคย โอ้โห ลงมาก็มีเสียงตีเลย เราก็จะโลด หมาไม่ให้สิ้นให้เสียง ตายไปดิ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเฮ้ย เก็บเสียงโทก้อน สวยงาม เต็มเลย ข้างล่างเต็มเลย ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่ได้ แม่ง เออ สวยครับ อ้าว พี่ผมดาว ไม่เป็นไร ชุบก่อนเลยละกัน ไปเอา เจ็บเอา อุ้ยดูไม่ดาว สวย หมดตี้ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ เก็บของ ขี่รถไปไหนจ้า ขี่รถไปไหนจ้า อยู่ไหนเอ่ย จะเอ๋ ไม่ดาว เป่งเอาหาย หายไปไหน ไปเลยจ้า ในบ้าน สองตัว เป่ง ไม่ดาว บึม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 ดาว ไม่ดาว โอ้โห ม้วนไปดิ แตกแตกกูก็แตก โอ้โหสวย หวานเจี๊ยบเลย ลากันต่อ ไปที่อื่นลากันต่อลากันต่อลากันต่อ ลากันต่อ โอ้ยยิงกันนาวเลย ข้างบน มีหรือเปล่า เหมือนจะมี ยิงรถถัง ลิงหัวซะหน่อย แดงแป๊ด โอ้โหไม่ตาย ไม่ตายได้ไงครับ ไม่ตายได้ไงครับ เบ่งเบ่ง ไม่ดาวเบ่งเบ่งไม่เจ็บ แบบนี้ต้องตามไล่ตาม เอา ไหนตรงไหนอีก เจ็บวะ ข้างหลังมันไล่ยิงกันเลยสวยหมดตีลูกพี่ผมเก็บหมด แค่นั้นแหละ โอ้โหเหลือแปดคนละโคตรไว โคตรไวเลยเหลือแปดคน ลากหัวผม ลากหัวผมลากหัวผมลากหัวผม อือหือมันยิงลมหรือเปล่า ยิงลมหรือเปล่า ดาว มาเลย แตกสวยพเนศึกจังหวะนี้พเนศึก ยิงไปก่อนครับล็อกไม่ล็อกให้ว่ากัน หมดตี หวานเจี๊ยบ เหลือตี้เดียวแล้ว เหลือตี้เดียวแล้ว อยู่ไหนเอ่ย ต้องให้ตามหาอีกแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย ขี่รถหาแม่ง เฮ้ย ไม่เจอ น่าจะอยู่ในบ้านนะ อ่า เรียบร้อย เรียบร้อย บึ้ม เฮ้ย บ้านเหลืองวะ มาที่ไหน เฮ้ยเฮ้ย ไป เหลือตัวเดียวข้างใน ไม่ออกมาด้วย ไม่ออกมาด้วยเรียบร้อย บึ้ม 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 เฮ้ย ตัวโผล่ บึ้ม บึ้ม เจ็บ อ้าว ไม่มีระเบิดวะ ไม่มีระเบิดวะ เข้าไปแล้ว ลูกพี่ผมเข้าไปแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว เรียบร้อย บูย่าไม่ใช่ควาย